เป็นเมนูสิ้นคิด แต่ก็ยังเป็นเมนูสุดฮิตของร้านอาหารตามสั่ง กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ เราก็จะมาเด็ดกะเพรานำไปล้างให้สะอาด ตำพริกตำกระเทียมให้ละเอียด แล้วเราก็มาทำพริกน้ำปลาค่ะ ทอดไข่ดาว ใครชอบแบบสุกก็ทอดแบบสุกนะคะ แล้วก็หมูลงไปผัดกับน้ำมัน เราจะผัดหมูก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่พริกกระเทียมลงไปเป็นสูตรของที่บ้าน และจากนั้นก็จะมีพริกแห้งตำลงไปด้วยค่ะ ผัดจนเขาสุก แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุง ซอสฝาเขียว ซอสหอย ซีอิ๊ว และน้ำตาลค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบกะเพรา ผัดจนใบกะเพราพอสลดนะคะ แล้วเราก็แค่นี้พร้อมเสิร์ฟใส่จาน เตรียมข้าวสวยร้อนๆ แบบนี้ แล้วก็กะเพราหมูโปะไว้ข้างๆ บวกด้วยไข่ดาวพร้อมพริกน้ำปลา แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แต่หยอดพริกน้ำปลาลงไปอีกหน่อย ก็จะอร่อยถูกใจหลายๆ คน เป็นไงคะกะเพราหมูโบราณของสูตรที่บ้าน ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย